ยบพูดแล้ว
แดง เพชร พชรไทยน้ำทิพย์อยู่ในร่องน้ำแดงของเสียดองหรือว่าเสียน็อตเหลือนี้จากอุบลครับแต่ตัวตนนั้นอยู่ปทุมธานี
ครับก๋วยเตี๋ยวศาลเจ้าปทุมธานีครับต้มยำอร่อยที่สุด
หรือว่า ก๋วยเตี๋ยวนายทองสุขครับใครไปลองซะให้ได้ครับ
ครับพอไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปไหว้แปะกงด้วยแปะกงลุงศรีครับ
บริเวณศาลเจ้า
ศาลเจ้าปทุมธาน
หน้าวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีครับ
ี
เที่ยวนี้จะเจอกับไก่ทองเรือดีจากทหารแขวนบริคำไซบ้านสนะไซเมืองปากสันครับโดยผู้พันต๋องเอาแล้วครับ
เดี๋ยวชื่อมาแล้วใจเย็นนะ
มาแล้วผมจำได้เดี๋ยวผมจดไว้
ลงพายหรือยังครับ
ยัง
ถ้าพี่น้องไทยแลนด์ต้องเชียร์ฝั่งนี้ครับ
ส่วนพี่
ในนามของเทศบาลตำบลหอคำครับหรือว่า เพชรพัชระไทยน้ำทิพย์
วันนี้เนี่ยสำหรับไกรทองเนี่ยท่านผู้พันต๋องติดภารกิจ
ฮะ
ต้องโน่นไปเคลียร์งานที่ ในส่วนของบึงกาฬวันนี้ส่งผู้พันบุญรอดมา
อ๋อ
โน่นผู้พันบุญรอดโน่นดูหุ่นเนี่ย ควบคุมทีมงานด้วยฝึกซ้อมด้วยนะ นี่สุดยอดเลยก็ถือว่าเป็น
โอ้
ทหารบกแขวงบริคำไซบ้านสนะไซ
ครับ โอ้
เมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวส่งเข้าประกวดวันนี้เนี่ยก็จะมี เรือของฝั่งสปป.ลาวเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่ามีเรือเพียงลำเดียวเห็นไหม ที่เข้ามาฉะนั้นแล้วลำนี้เนี่ยที่จะทำชื่อเสียงให้กับพี่น้อง
ครับ
ใช่
สปป.ลาว
เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนเข้ามา
ไกรทอง
ใช
เลย
่
ไกรทองเนี่ยนะ
ใช่จะถามว่าในขณะนี้ที่กำลังฮิตอยู่โอเคเราเห็นและเห็นภาพออกมาแล้ว
ตัวแทนจากสปป.ลาวมีไกรทองข้ามมาลำเดียวดูที่ว่าไกรทองวันนี้จะคว้ารางวัลกลับไปสปป.ลาวได้หรือไม่จะคว้ารางวัลที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนบ่ายๆเย็นๆลุ้นตอนบ่ายๆเย็นๆแต่ตอนนี้มาดูเที่ยวแรกก่อนเที่ยวแรกเจอใครไม่เจอเจอใครไม่เจอเจอเหลือเสียดังในน้ำเพชรพัชรพลเพชรพัชระเอาเลยไทยน้ำทิพย์ไทยน้ำทิพย์เพชรพัชระเพชรพัชระเพชรพัชระไล่เบี้ยไล่บทไล่เบียดไล่บทไล่เบียดไล่บี้ไล่บี้พยายามจะตีเสมอมองตามสายตาผู้บรรยายเพชรพัชระได้เปรียบเล็กน้อยนะ
เอาละครับล่องน้ำแดงในนามเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์จากเพชรพัชรพลเรือไอ้ลุ้นเมื่อวานแข่งอยู่แชมป์ชนแชมป์ดูสิว่าเที่ยวนี้เรือเสียดองเรือเสียดองในนามเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เรือดีจากอุบลราชธานีครับเจอกับไก่ทองสปป.ลาวแขวงบริคำใสดูตามสายตาถ้าลักษณะนี้ต้องบอกได้คำเดียวว่าอันตรายถึงอันตรายที่สุดครับในเมื่อดูตามสายตาเพชรพัชระบอกว่าเสียดองหัวใจเต้นเป็นกองเพลนดังตูมตูมตูมแต่ดูตามสายตาเพชรพัชระมาดีทำท่าจะเหลื่อมล้ำน้ำหน้าถับแปะตีหัวเมื่อไหร่แชางแปะตีหัวเมื่อไหร่นี่มันชุดใหญ่แน่นอนดูสิว่าเที่ยวนี้เพชรพัชนะช่างแปะจะหนีตลอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เสื้อสีสวยๆน้ำเงินปนคลิปเลยขาวเหลืองเหลืองรองปนนิดหน่อยเอาแล้วเว้ยพายดีแล้วกันวันนี้เพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ต้องมีนามสกุลนี้เขาด้วยแต่ท่านนำออกมาแต่ยังไม่มากมายนักยังไม่มากมายนักเอาทหารแขวงบริคำไซทหารบกแขวงบริคำไซในนามไกลทองไกลทองไกลทองไล่เบียดขึ้นมายังไม่ลดละความยำชายชาติทหารไล่เบียดชายชาติทหารไล่บี้ไล่เคาะสู้แหลกแล้วเว้ย
100 เมตรสุดท้ายเอาเลยว่าเหลือเสียต้องบอกว่าสบายสบายครับเดี๋ยวนี้ในนามของเพชรพัชระบอกว่าไทยน้ำทิพย์ค่ะถือว่าเป็นเรือเต็มที่ครับวันนี้ในนามไกรทองนั้นทหารบกจากสปป.ลาวเขาสู้สุดใจครับพี่น้องแต่สู้ไม่ไหวก็ถอนไปพายครับปล่อยให้เพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เรือเสียต้องเข้าเส้นชัย
ถือว่าเที่ยวนี้สดใสซาบซ่าครับไทยน้ำทิพย์ครับ ผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับในนามเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นเรือชนะ เพชร